กรุงเทพยามค่ำคืนถนนสุขุมวิทเต็มไปด้วยไฟนีออนเสียงรถวิ่งไม่หยุดแต่บนชั้นสูงของโรงแรมหรูแห่งหนึ่งทุกอย่างกลับเงียบผิดปกติประตูห้องหนึ่งสองศูนย์เก้าถูกปิดสนิทกล้องวงจรปิดจับภาพคู่บ่าวสาวชาวมุสลิมเดินเข้ามาด้วยกันไม่มีใครรู้ว่านั่นคือภาพสุดท้ายที่ทั้งคู่จะถูกเห็นในฐานีสามีภรรยา รุ่งเช้าวันต่อมาข่าวทุกสำนักพาดหัวเหมือนกันเจ้าบ่าวอินโดนีเซียฆ่าเจ้าสาวคืนแต่งงานกลางโรงแรมกรุงเทพสังคมช็อกคำถามแรกดังขึ้นทันทีทำไมคืนที่ควรเต็มไปด้วยความสุขถึงกลายเป็นคืนแห่งความตาย รายงานบอกว่าพนักงานเจอกลิ่นคาวในห้องเสียงแตกหักเศษแก้วเกลื่อนพื้นเงียบสนิทจนขนลุกร่างของเจ้าสาวถูกพบพร้อมร่องรอยต่อสู้ขณะที่เจ้าบ่าวหายไปเหลือไว้เพียงความเงียบที่กดดันเหมือนกำแพง เบื้องหลังเรื่องนี้คือความรักที่เริ่มจากรอยยิ้มงานแต่งที่เต็มไปด้วยข้าวหมกไก่และเสียงหัวเราะ แต่ภายใต้พิธีอันศักดิ์สิทธิ์กลับมีเงาของความบาดหมางระหว่างครอบครัวความศรัทธาศักดิ์ศรี และความโกรธที่ไม่มีใครรู้ว่าจะระเบิดออกมาในคืนแรกของชีวิตคู่ นี่ไม่ใช่แค่คดีฆาตกรรมแต่คือโศกนาฏกรรมที่สะท้อนคำถามใหญ่ต่อสังคมไทยและโลกมุสลิมคำถามที่ยังคงไร้คำตอบ เจ้าบ่าวชื่ออิบราฮิมหนุ่มวัย ยี่สิบเจ็ด มาจากเมืองสุราบาประเทศอินโดนีเซียเขาโตมากับครอบครัวมุสลิมเคร่งศาสนาพ่อเป็นนักธุรกิจนำเข้าเสื้อผ้าแม่ค้าตลาดใหญ่แม่เป็นหญิงใจแข็งที่เชื่อในเกียรติและศรัทธาครอบครัวของเขาส่งลูกชายมาเรียนมหาวิทยาลัยอิสลามในกรุงเทพเพราะหวังว่าเขาจะได้ความรู้ศาสนาและโอกาสทางธุรกิจอิบราฮิมเป็นชายเงียบไม่ค่อยหัวเราะเวลานั่งกินข้าวเขามักเงียบก้มหน้าเคี้ยวช้าๆเขาเป็นคนที่ไม่เปิดเผยความรู้สึกแม้กับเพื่อนสนิท เจ้าสาวชื่อซารินาอายุ ยี่สิบห้า เติบโตในครอบครัวมุสลิมไทย ทางภาคใต้บ้านเธออยู่ใกล้มัสยิดเล็กๆพ่อเป็นครูสอนศาสนาแม่ขายโรตีกรอบที่ตลาดตอนเย็นเธอเป็นหญิงที่เพื่อนบอกว่าใจดียิ้มง่ายชอบช่วยเหลือคนอื่นเธอเรียนพยาบาลจบและทำงานในคลินิกย่านพระรามเก้าทุกวันซารินาตื่นเช้าทำละหมาดกินชาอุ่นๆของแม่แล้วไปทำงานเธอฝันอยากสร้างครอบครัวที่สงบอบอุ่น ทั้งคู่เจอกันครั้งแรกในงานแต่งของเพื่อนร่วมชุมชนที่กรุงเทพตอนนั้นอิบราฮิมสวมชุดสูทสีดำสายตาคมแต่ไม่พูดมาก ส่วนซารินาใส่ชุดมุสลิมสีขาวเรียบร้อยรอยยิ้มของเธอดึงดูดสายตาเขาอย่างประหลาดหลังงานแต่งเพื่อนร่วมกลุ่มช่วยเชื่อมให้ทั้งสองคนรู้จักกันมากขึ้นการพูดคุยผ่านโทรศัพท์ผ่านไลน์เริ่มขึ้นจากเรื่องเล็กๆเช่นอาหารหนังสือศาสนาไปจนถึงเรื่องครอบครัว แต่ความสัมพันธ์ไม่ได้ราบรื่นครอบครัวทั้งสองมีพื้นหลังต่างกันครอบครัวอิบราฮิมเคร่งและคาดหวังให้ลูกชายแต่งงานกับหญิงที่มาจากสายตระกูลอินโดนีเซีย ส่วนครอบครัวซารินาแม้จะเคร่งศาสนาแต่เน้นความอ่อนโยนและเสรีภาพของลูกสาวความต่างนี้ถูกซ่อนอยู่หลังคำพูดนุ่มนวลทุกการพบเจอจึงเต็มไปด้วยความเกรงใจ ในกรุงเทพอิบราฮิมอาศัยอยู่คอนโดเล็กใกล้สุขุมวิทเขาใช้ชีวิตแบบคนต่างชาติที่พยายามกลมกลืนชอบกินข้าวหมกที่ร้านมุสลิมเล็กๆใกล้มัสยิดชอบนั่งเงียบๆที่ร้านกาแฟมีบันทึกเล่มหนึ่งที่เขาเขียนความคิดลงไปส่วนใหญ่เกี่ยวกับเกียรติครอบครัวและความคาดหวังเขาเชื่อว่าผู้ชายต้องควบคุมครอบครัวต้องเป็นผู้นำที่เด็ดขาด ซารีนาชอบใช้เวลาว่างอ่านหนังสือสุขภาพและช่วยแม่ขายโรตีเธอเป็นที่รักของเพื่อนบ้านทุกคนบอกว่าเธอใจดีมีน้ำใจเธอเคยเล่าให้เพื่อนฟังว่าอิบราฮิมเป็นคนดีแต่บางครั้งเขาดูแข็งดูกดดันและไม่ยอมเปิดใจพวกเพื่อนหัวเราะบอกว่าอาจเป็นเพราะเขามาจากวัฒนธรรมต่างเธอไม่เคยคิดว่าความแตกต่างนั้นจะกลายเป็นรอยร้าว วันแต่งงานถูกจัดขึ้นที่กรุงเทพแขกเต็มห้องจัดเลี้ยงเสียงสวดศาสนาเสียงหัวเราะของญาติกลิ่นอาหารหอมจากข้าวหมกเนื้อและแกงมัสมั่นทุกอย่างเหมือนสมบูรณ์แบบแต่มีบางสิ่งเล็กๆที่ทำให้หลายคนสังเกตได้ขณะถ่ายภาพอิบราฮิมยืนตรงแข็งเหมือนรูปปั้นไม่ค่อยยิ้มซารีนาพยายามยิ้มกว้างกลบความเกรงพ่อแม่ของเธอมองด้วยสายตากังวลแต่ก็ไม่พูดอะไรเพราะทุกอย่างเริ่มไปแล้ว หลังพิธีแขกบางคนเล่าว่าเห็นอิบราฮิมคุยโทรศัพท์เสียงแข็งเหมือนโกรธกับใครบางคนส่วนซารีนาเดินไปนั่งเงียบๆที่มุมห้องกับแม่น้ำเสียงแม่กระซิบเหมือนกำลังปลอบเธอพยักหน้าช้าๆแล้วฝืนยิ้มต่อไป เมื่อถึงเวลาคืนแต่งงานทั้งคู่ขึ้นแท็กซี่ไปที่โรงแรมกลางสุขุมวิทโรงแรมหรูที่ไฟนีออนสะท้อนบนกระจกสูงพนักงานต้อนรับเล่าว่าเจ้าบ่าวเดินถือกระเป๋าเจ้าสาวตามเงียบๆเธอหยุดหน้าลิฟต์ชั่วครู่เหมือนลังเลก่อนจะเดินเข้าไปพนักงานยังจำสายตานั้นได้มันคือสายตาที่ไม่เหมือนเจ้าสาวทั่วไปมันคือสายตาของคนที่ซ่อนความหวาดหวั่น ในห้องพักหมายเลขหนึ่งสองศูนย์เก้ามีเตียงใหญ่สีขาวม่านหนาหนักแอร์ดังเบาๆห้องสวยแต่เงียบพวกเขาเข้าไปประตูปิดเงียบหายไปจากโลกภายนอก การสร้างครอบครัวที่ควรเป็นจุดเริ่มต้นกลับเต็มไปด้วยแรงกดดัน ที่ไม่มีใครรู้สองชีวิตที่ต่างกันสองครอบครัวที่มีเงื่อนไขต่างกันมันคือระเบิดเวลาที่ถูกตั้งไว้แล้วรอเพียงชั่วขณะจะระเบิดออกมา หลังงานแต่งงานเสร็จเสียงหัวเราะเงียบลงเหลือเพียงซารีนากับอิบราฮิม ที่ต้องเดินต่อไปในเส้นทางชีวิตคู่ช่วงแรกทุกอย่างเหมือนปกติแต่ถ้าสังเกตดีๆจะเห็นร่องรอยความไม่แน่นอน คืนก่อนวันแต่งงานเพื่อนสนิทของซารีนาเล่าว่าเธอเคยบ่นเบาๆว่าอิบราฮิม เป็นคนเข้มงวดเกินไปเวลาเธอออกไปเจอเพื่อนเขามักถามว่าไปไหนกับใครทำไมกลับดึกทุกคำถามเต็มไปด้วยน้ำเสียงแข็งเธอหัวเราะกลบบอกว่าเขาแค่ห่วงแต่ในสายตาเพื่อนมันไม่ใช่เพียงความห่วงมันคือการควบคุม ในบ้านของครอบครัวอิบราฮิมพ่อเคยพูดต่อหน้าเพื่อนๆว่าลูกชายต้องเป็นผู้นำต้องไม่ยอมให้ผู้หญิงเถียงคำสั่งเสียงของพ่อหนักแน่นทุกคนในบ้านเงียบลงทันทีอิบราฮิมนั่งนิ่งเหมือนรับคำสั่งเข้าไปในใจ ซารีนาไม่เคยบอกตรงๆว่าเธอกลัวแต่หลายครั้งที่เพื่อนเห็นเธอเงียบไปทันทีเมื่อมีสาย จากอิบราฮิมเธอหยุดยิ้มก้มหน้ารับโทรศัพท์พูดสั้นๆแล้ววางเสียงแผ่วทุกครั้งที่เป็นแบบนั้นบรรยากาศรอบตัวเธอก็หนักขึ้น หลังพิธีแต่งงานเสร็จญาติผู้ใหญ่บางคนสังเกตได้ว่าครอบครัวทั้งสองแทบไม่ได้พูดคุยกันพ่อแม่ของอิบราฮิมนั่งเงียบดวงตาเข้มแข็งแต่เย็นชามองไปทางครอบครัวซารีนาเหมือนมีรอยกั้นที่มองไม่เห็นพ่อแม่ของซารีนาพยายามยิ้มแต่รอยยิ้มนั้นแฝงด้วยความกังวล มีเหตุการณ์เล็กๆในห้องจัดเลี้ยงที่หลายคนยังจำได้ขณะเจ้าสาวกำลังตักอาหาร ให้เพื่อนอิบราฮิมจับข้อมือเธอเบาๆแล้วพูดอะไรบางอย่างเป็นภาษาอินโดนีเซียไม่มีใครเข้าใจแต่สีหน้าของซารีนาเปลี่ยนทันทีเธอเงียบลงไม่ตักอาหารต่อรอยยิ้มหายไปพอเขาปล่อยมือเธอจึงกลับไปยิ้มเหมือนเดิม แต่เป็นรอยยิ้มที่แข็งและฝืน ในคืนแต่งงานเมื่อเดินทางถึงโรงแรมกล้องวงจรปิดจับภาพทั้งคู่ลงจากแท็กซี่อิบราฮิมก้าวออกมาก่อนยกกระเป๋าอย่างมั่นใจแต่ซารีนาชะงักเธอหันไปมองถนนเหมือนลังเลเหมือนอยากถอยแต่สุดท้ายเธอก็เดินตาม พนักงานต้อนรับเล่าว่าขณะลงชื่อเข้าพักอิบราฮิมเป็นคนทำทั้งหมดเขาเซ็นชื่อกรอกเอกสารส่วนซารีนายืนเงียบสายตาเหม่อไปทางอื่นเหมือนคนใจลอยมีช่วงหนึ่งที่เธอเผลอหายใจแรงพนักงานยังจำได้ว่าในดวงตาของเธอมีแววสั่น ขึ้นลิฟต์มาชั้นสิบสองทั้งคู่ยืนเงียบไม่มีเสียงพูดคุยมีเพียงเสียงแอร์และเสียงลิฟต์ที่ดังเบาๆกล้องจับภาพมือของซารีนาที่กำชายเสื้อแน่นมากจนข้อขาวเธอไม่รู้ว่ากล้องเห็นแต่ภาพนั้นถูกบันทึกไว้เป็นหลักฐาน เมื่อเข้าห้องหนึ่งสองศูนย์เก้าไฟสว่างขึ้นทันทีเสียงประตูปิดดังชัดพนักงานที่เดินผ่านมาเล่าว่าไม่กี่นาทีต่อมาได้ยินเสียงเหมือนแก้วกระทบโต๊ะแล้วเงียบลงเสียงเบามากแต่ก้องในความทรงจำของเขา ก่อนวันงานไม่นานเพื่อนของอิบราฮิมเคยเล่าเขาเห็นอิบราฮิมนั่งคนเดียว ในร้านกาแฟจ้องไปที่บันทึกเล่มเก่าเขียนอะไรยาวๆลงไปหน้าตาเครียดเหมือนเก็บไฟไว้ในอกเมื่อเพื่อนเข้าไปทักเขาเพียงยิ้มจางๆแล้วปิดสมุดทันที ในโทรศัพท์ของซารีนามีข้อความที่เธอส่งให้เพื่อนสนิทก่อนวันงานเธอเขียนว่าฉันหวังว่าทุกอย่างจะผ่านไปด้วยดีฉันกลัวเล็กๆแต่ไม่อยากทำให้ครอบครัวผิดหวังข้อความนั้นถูกลบออกภายหลังแต่เพื่อนบันทึกไว้ในใจ ทุกอย่างเหมือนเป็นสัญญาเล็กๆที่ไม่มีใครจับได้ทันเวลามันเหมือนเงาที่ค่อยๆเข้ามาโดยไม่มีใครหันไปมองเงาที่ปกคลุมค่ำคืนซึ่งควรจะเป็นค่ำคืนแห่งความรัก บนโต๊ะห้องจัดเลี้ยงยังเหลือแก้วน้ำที่เธอไม่ทันดื่มข้าวหมกที่เหลือครึ่งจานรองเท้าของเธอวางพาดข้างเก้าอี้เหมือนคนรีบใครๆคิดว่ามันคือความเหนื่อยแต่ในความจริงมันคือร่องรอยความอึดอัดที่ซ่อนอยู่ และเมื่อประตูห้องหนึ่งสองศูนย์เก้าปิดลงเสียงทุกอย่างถูกกลืนหายไปโลกภายนอกไม่อาจได้ยินสิ่งที่เกิดขึ้นอีกต่อไป ในห้องหนึ่งสองศูนย์เก้าแอร์ทำงานเสียงเบาผ้าม่านถูกดึงปิดแน่นไฟสีเหลืองอุ่นส่องไปทั่วเตียงขาวทั้งคู่ยืนห่างกันเล็กน้อยอิบราฮิมวางกระเป๋าลงบนโต๊ะอย่างแรงเสียงกระแทกดังสะท้อนในห้องที่เงียบเกินไป ซารีนายืนกอดแขนตัวเองดวงตาไม่สบสายตาเธอหายใจลึกเหมือนพยายามรวบรวมความกล้าก่อนจะพูดเบาๆว่า เราควรคุยกันเสียงของเธอสั่นแต่หนักแน่น อิบราฮิมหันกลับมาช้าๆสายตาแข็งกร้าวเขาพูดเสียงต่ำคุยเรื่องอะไรทุกอย่างมันชัดแล้ว เธอกลืนน้ำลายหัวใจเต้นแรงพูดว่าครอบครัวเราไม่เหมือนกันฉันกลัวเราเพิ่งแต่งงานฉันอยากให้เราใจเย็นกว่านี้ อิบราฮิมขมวดคิ้วเดินเข้าไปใกล้เสียงฝีเท้ากระทบพื้นดังชัดในความเงียบเขาวางมือบนโต๊ะกระแทกแก้วน้ำจนสั่นเขาพูดเสียงกดดัน เธอหมายความว่าอะไรเธอไม่ไว้ใจฉันหรือ ซารีนาถอยหลังสองก้าวเธอพยายามยิ้มกลบแต่ริมฝีปากสั่นเธอพูดช้าๆฉันแค่อยากมีสิทธิ์ตัดสินใจบ้างอยากทำงานต่ออยากช่วยแม่ฉันไม่อยากหยุดทุกอย่างเพราะแต่งงาน คำพูดนั้นเหมือนไฟที่จุดลงกลางใจอิบราฮิมเขาเงียบไปครู่หนึ่งเสียงแอร์ดังแทนเหมือนย้ำความอึดอัดเขากำมือแน่นสายตามีแต่ความโกรธ เขาตอบเสียงแข็งหน้าที่ของภรรยาคือฟังสามีครอบครัวของฉันคาดหวังแบบนั้นเธอต้องเข้าใจ ซารีนาส่ายหน้าเบาๆน้ำตาคลอเธอพูดเสียงแผ่วแล้วความรู้สึกของฉันล่ะ เงียบความเงียบยาวนานเหมือนเวลาหยุดเสียงนาฬิกาดิจิทัลบนหัวเตียงดังติ๊กติ๊กอิบราฮิมหันไปมองหน้าต่างที่ปิดสนิทเขาหายใจแรง จู่ๆเขาคว้าแก้วบนโต๊ะปล่อยให้หล่นแตกบนพื้นเสียงกระจกแตกกระแทกดังลั่นไปทั่วห้องเศษแก้วกระเด็นเกลื่อน ซารีนาสะดุ้งร่างสั่นเธอถอยจนหลังชนกำแพงเธอกัดริมฝีปากเหมือนจะร้องไห้แต่พยายามกลั้นไว้ เสียงจากห้องข้างๆมีคนเดินผ่านแต่ไม่ได้สนใจทุกอย่างยังคงเงียบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น อิบราฮิมเดินเข้ามาใกล้พูดเสียงต่ำกว่าก่อน ถ้าเธอทำให้ฉันเสียเกียรติฉันไม่มีวันยอมรับ คำพูดนั้นคือเส้นแบ่งสุดท้ายเธอหันหน้าหนีน้ำตาไหลริมฝีปากสั่นพร่ำละหมาดในใจขอให้พระเจ้าช่วย บรรยากาศในห้องหนักขึ้นทุกวินาทีเสียงแอร์เสียงหัวใจเสียงกระจกที่แตกบนพื้นเหมือนกรีดลึกลงในความเงียบ เพื่อนบ้านที่พักชั้นเดียวกันเล่าว่าเวลาประมาณเที่ยงคืนได้ยินเสียงกระแทกเหมือนของล้มสองครั้งตามด้วยเสียงเงียบสนิทเหมือนทุกอย่างถูกกลืนหายไป จากนั้นไม่มีใครได้ยินอะไรอีกจนกระทั่งเช้าวันถัดมา ห้องพักชั้นสิบสองยังคงเงียบสนิทไฟสีเหลืองอ่อนส่องทั่วห้องผ้าม่านหนาปิดแน่นเสียงแอร์ดังสม่ำเสมอแต่ภายในไม่สงบอีกต่อไป เศษแก้วแตกยังเกลื่อนพื้นซารีนายืนชิดกำแพงหายใจแรงดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตาเธอสั่น แต่พยายามตั้งสติอิบราฮิมยืนตรงกลางห้องร่างสูงใหญ่กำมือแน่นเหงื่อซึมบนหน้าผากแม้อากาศเย็น ทำไมเธอถึงไม่เข้าใจเสียงของเขาหนักกดดันดังก้องในห้องเงียบฉันพยายามให้เกียรติครอบครัวให้ทุกอย่างถูกต้องตามศาสนาแต่เธอกลับพูดเหมือนปฏิเสธ ซารีนากลืนน้ำลายเธอสั่นศีรษะเบาๆฉันไม่ได้ปฏิเสธศาสนาฉันแค่อยากมีชีวิตของตัวเองด้วยฉันรักครอบครัวฉันรักคุณแต่ฉันกลัว คำว่ากลัวสะกิดใจเขาสายตาเข้มขึ้นเขาเดินใกล้เสียงฝีเท้าหนักกระทบพื้นเธอถอยจนไม่มีทางหนีหลังชนกำแพงเย็น เธอกลัวฉันหรือเขาพูดช้าๆเสียงต่ำเหมือนคำขู่ เธอหายใจแรงน้ำตาไหลเธอไม่ตอบสายตาก้มต่ำริมฝีปากขยับเหมือนภาวนาในใจ อิบราฮิมยิ่งเดือดเขายกเก้าอี้ไม้ขึ้นมากระแทกกับพื้นเสียงไม้ดังสนั่นเศษเล็กๆแตกกระเด็นเสียงก้องไปทั่วห้องเธอสะดุ้งสุดตัวหัวใจเต้นแรงจนแทบขาด เสียงเงียบตามมาทันทีความเงียบหนาหนักจนเหมือนห้องไร้อากาศเธอเอามือกุมอกสูดลมหายใจสั้นๆพยายามไม่ร้องออกมา เขาพูดต่อเสียงเข้มเธอรู้ไหมเกียรติของผู้ชายคือทุกอย่างถ้าครอบครัวฉันรู้ว่ามีไม่เชื่อฟังฉันจะกลายเป็นคนล้มเหลว ซารีนาส่ายหน้าร้องไห้พรั่งพรูเธอพูดขาดห้วงไม่ใช่ฉันไม่ได้คิดแบบนั้นฉันอยากอยู่ข้างคุณฉันแค่ขออิสระบ้าง อิบราฮิมเงียบไปชั่วครู่เขาหลับตาสูดลมหายใจแรงเสียงหัวใจเขาดังก้องในห้องราวกับได้ยินชัดทุกจังหวะเขาเปิดตาขึ้นแววตาเต็มไปด้วยความโกรธและความสิ้นหวัง อิสระเขาทวนคำช้าๆเสียงเต็มด้วยแรงกดดันคำนี้ไม่มีในครอบครัวฉันภรรยาต้องฟังสามีเสมอ เธอสั่นศีรษะน้ำตาไหลลงแก้มเธอกล่าวทั้งสะอื้นแล้วความรักคืออะไรถ้าไม่ใช่การแบ่งปัน เขาเดินพรวดเข้ามาใกล้มากจนได้ยินเสียงหายใจทั้งสองชัดเจน เธอยกมือบังหน้าสายตาหวาดหวั่นเธอพูดเสียงเบาอย่าทำแบบนี้ได้โปรด เสียงกระแทกดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้เป็นโต๊ะที่ถูกผลักล้มเสียงไม้กระแทกพื้นดังก้องเศษข้าวของบนโต๊ะตกกระจายขวดน้ำล้มกลิ้งน้ำไหลนองเธอกรีดร้องเบาๆแล้วรีบปิดปากตัวเอง เพื่อนบ้านชั้นเดียวกันเล่าว่าได้ยินเสียงเหมือนของหนักล้มแล้วมีเสียงร้องขาดห้วงแต่แผ่วเหมือนถูกกดไว้จากนั้นเงียบไป ในห้องหนึ่งสองศูนย์เก้าซารีนาทรุดลงกับพื้นมือสั่นเธอร้องไห้สะอื้นพูดซ้ำว่าฉันไม่อยากทะเลาะฉันอยากให้เรารักกัน อิบราฮิมยืนเหนือเธอร่างสูงบังแสงไฟจนเธอมืดในเงาสายตาเขาเต็มด้วยแรงกดดันความโกรธความกลัวและความสับสนที่ปะปน เขาพูดเสียงสั่นแต่แข็งถ้าเธอไม่ยอมฟังทุกอย่างจะจบคืนนี้ ประโยคนี้คือเส้นตายทุกอย่างหยุดเงียบยาวนานเสียงแอร์ยังดังเสียงน้ำจากขวดที่หกยังหยดลงพื้นทีและหยดเสียงเล็กๆกลายเป็นเสียงดังที่สุดในห้อง ซารีนามองขึ้นไปสายตาเต็มด้วยน้ำตาเธอพยายามเอื้อมมือแตะเขาเหมือนขอความเมตตาแต่เขาไม่ขยับ แล้วเสียงกระแทกหนักดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ดังจนห้องข้างๆรู้สึกได้ของบางอย่างแตกเป็นเสียงเงียบชั่ววินาทีตามด้วยเสียงเหมือนร่างล้มกระแทกลงกับพื้น เพื่อนบ้านเล่าว่าตอนนั้นพวกเขาหยุดคุยกันทันทีมองหน้ากันแต่ไม่มีใครกล้าออกมาดูเพราะเสียงเงียบสนิท ต่อมาความเงียบที่ผิดปกติจนขนลุก ในห้องหนึ่งสองศูนย์เก้าเศษแก้วเศษไม้น้ำที่หกบนพื้นรวมกับเงาของร่างที่นิ่งทุกอย่างถูกกลืนด้วยความเงียบ กล้องวงจรปิดบันทึกภาพไว้ได้เพียงตอนสองคนนั้นเดินเข้าห้องแต่หลังจากนั้นไม่มีภาพไม่มีเสียงมีเพียงประตูที่ปิดสนิทจนรุ่งเช้า เช้าวันถัดมากรุงเทพยังคงวุ่นวายเสียงรถติดเสียงแม่ค้าตลาดเช้าแต่ในโรงแรมย่านสุขุมวิทแห่งหนึ่งกลับมีเงาเงียบที่ไม่ปกติ พนักงานทำความสะอาดเดินมาที่ชั้นสิบสองรถเข็นผ้าสีขาวถูกดันไปตามทางเดินเสียงล้อเบาๆก้องในโถงที่เงียบผิดปกติกลิ่นน้ำหอมอ่อนๆของโรงแรมลอยปนกับกลิ่นบางอย่างที่ไม่คุ้นเคย เมื่อเธอหยุดหน้าห้องหนึ่งสองศูนย์เก้าก็เห็นป้าย ห้ามรกวนแขวนอยู่เธอคิดว่าจะข้ามไปแต่กลับได้ยินเสียงน้ำหยดเบาๆที่ลอดออกมาจากใต้ประตู พนักงานลังเลมองซ้ายขวาก่อนเคาะเบาๆไม่มีเสียงตอบเคาะแรงขึ้นอีกครั้งอย่างเงียบ เธอก้มลงมองร่องใต้ประตูเห็นเงาอะไรบางอย่างนิ่งเธอชะงักตัวสั่นรีบโทรศัพท์หาผู้จัดการโรงแรม ไม่นานผู้จัดการพร้อมเจ้าหน้าที่อีกสองคนก็มาถึงพวกเขาเขาเรียกซ้ำแต่ความเงียบยังเหมือนเดิมสุดท้ายตัดสินใจใช้กุญแจสำรอง เมื่อประตูเปิดออกเสียงแอร์พุ่งออกมาพร้อมกลิ่นอับชื้นผสมกลิ่นโลหะเบาๆห้องมืดกว่าปกติม่านยังปิดสนิท สิ่งแรกที่เห็นคือเก้าอี้ล้มอยู่กลางห้องเศษแก้วเกลื่อนพื้นน้ำขวดนองเต็มพรมรอยเท้าเปียกปรากฏเป็นทางไปถึงมุมห้อง ภาพตรงหน้าทำให้ทุกคนหยุดหายใจร่างหญิงสาวนอนนิ่งพื้นรอบตัวมีร่องรอยการต่อสู้ผมเธอกระจายบนพรมใบหน้าเย็นชาดวงตาหลับสนิทเหมือนถูกตัดขาดจากโลก ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ผู้จัดการตัวแข็งน้ำเสียงสั่น เรียกพนักงานอีกคนไปแจ้งตำรวจทันที ไม่นานตำรวจไทยมาถึงสวมชุดสีน้ำเงินเข้มเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานตามมากล้องถ่ายรูปถูกยกขึ้นบันทึกทุกมุมเสียงแฟลชดังวาบวาบในห้องที่ยังเงียบ ตำรวจก้มลงตรวจศพหญิงสาวสายตาเคร่งเครียดพวกเขาพูดคุยกันเสียงเบาคำว่าฆาตกรรมหลุดออกมาเพียงครั้งเดียวแต่พนักงานโรงแรมที่ยืนอยู่ก็หน้าซีดทันที กระเป๋าเดินทางสองใบยังอยู่ข้างเตียงเปิดกว้างเสื้อผ้ากระจัดกระจายบัตรประชาชน อินโดนีเซียวางบนโต๊ะเล็กข้างเตียงข้างกันมีหนังสือศาสนาเปิดค้างไว้หน้ากระดาษเปียกน้ำจนตัวหนังสือเลือน บนกำแพงมีรอยกระแทกใหม่ๆสีขาวแตกเป็นรอยชัดเจนบ่งบอกว่ามีการปะทะกันอย่างรุนแรงเมื่อคืน เพื่อนบ้านชั้นเดียวกันถูกเรียกมาสอบพวกเขาพูดเสียงสั่นว่าได้ยินเสียงโต๊ะล้มเสียงร้องเบาๆแล้วเงียบสนิทพวกเขาไม่กล้าออกมาดูเพราะกลัวว่าเป็นเรื่องครอบครัวชาวต่างชาติ ในขณะเดียวกันตำรวจสังเกตว่าเจ้าบ่าวไม่อยู่ในห้องกระเป๋าบางส่วนหายไปพนักงานต้อนรับยืนยันว่าเขาออกจากโรงแรมตอนตีห้าสวมเสื้อคลุมสีดำเดินเร็วโดยไม่หันกลับมา บันทึกกล้องวงจรปิดถูกเปิดภาพชายหนุ่มสูงใหญ่เดินก้มหน้าลากกระเป๋าใบเดียวผ่านล็อบบี้สายตาไม่สบใครก่อนผลักประตูออกไปสู่ความมืดของถนนกรุงเทพยามเช้า เจ้าหน้าที่รีบตั้งด่านค้นหาแจ้งตำรวจตรวจคนเข้าเมืองทันทีภาพชายหนุ่มถูกส่งไปยังสนามบินและด่านชายแดน สื่อไทยเริ่มรายงานข่าวสายข่าวโทรเข้ามาถามชื่อโรงแรมบอกว่า มีข่าวลือเจ้าบ่าวชาวมุสลิม จากอินโดนีเซียฆ่าเจ้าสาวกลางคืนแต่งงานรายละเอียดเริ่มหลุดออกทีละน้อย ชาวบ้านละแวกโรงแรมเริ่มมามุงบางคนพึมพำว่าครอบครัวชาวมุสลิมมักถือเกียรติเป็นใหญ่บางคนบอกว่าเรื่องนี้ไม่ใช่แค่การทะเลาะแต่คือศักดิ์ศรีที่แตกหัก เมื่อศพถูกห่อด้วยผ้าขาวและยกลงมาความเงียบปกคลุมทั่วทั้งโถงโรงแรมพนักงานบางคนก้มกราบไหว้บางคนร้องไห้เบาๆสื่อมวลชนยกกล้องขึ้นถ่ายภาพผู้หญิงที่เคยเป็นเจ้าสาวเมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อนถูกยกออกมาเป็นศพกลายเป็นข่าวใหญ่ของกรุงเทพในชั่วข้ามคืน ข่าวฆาตกรรมในโรงแรมสุขุมวิทกระจายรวดเร็วภาพศพหญิงสาวถูกห่อด้วยผ้าขาวกลายเป็นพาดหัวทุกช่องทีวีไทยรายงานตลอดทั้งวันชื่อของเธอกลายเป็นสัญลักษณ์ของความสูญเสียที่ไม่ควรเกิดขึ้นในคืนแต่งงาน ตำรวจตั้งโต๊ะแถลงยืนยันว่าเจ้าสาวเสียชีวิตเพราะการทำร้ายร่างกายรุนแรงผู้ต้องสงสัยคือเจ้าบ่าวชาวอินโดนีเซียที่หลบหนีหลังเกิดเหตุ เจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองเผยว่ามีหลักฐานว่าเขาซื้อตั๋วเครื่องบินออกจากสุวรรณภูมิตอนเช้ามืดแต่ยังไม่ยืนยันว่าออกนอกประเทศสำเร็จหรือไม่ ครอบครัวฝ่ายหญิงในอินโดนีเซียได้รับข่าวจากสถานทูตน้ำตาของแม่ผู้สูญเสียดังผ่านสื่อเธอเล่าว่าลูกสาวเป็นคนร่าเริงเชื่อฟังตั้งใจเรียนทำงานเพื่อครอบครัวเธอไม่คิดเลยว่าการแต่งงานจะกลายเป็นเส้นทางสู่ความตาย ฝ่ายเจ้าบ่าวครอบครัวในบ้านเกิดก็ถูกสื่อรุมถามพ่อของชายหนุ่มพูดเพียงสั้นๆว่าเขาไม่เชื่อว่าลูกชายจะทำเรื่องเช่นนี้แต่ถ้าเป็นจริงเขาก็ไม่อาจให้อภัย สังคมไทยถกเถียงบางคนโทษเรื่องครอบครัวที่บังคับแต่งงานบางคนชี้ว่าศักดิ์ศรี และศาสนาถูกใช้เป็นเหตุผลทำร้ายคนรักบางคนตั้งคำถามว่าทำไมโรงแรมไม่แจ้งตำรวจเร็วกว่านี้ เพื่อนบ้านที่อยู่ชั้นเดียวกันยังจำเสียงเมื่อคืนได้ดีพวกเขาเล่าว่ามีเสียงเก้าอี้ล้มเสียงร้องแผ่วแล้วเงียบลงหลายคนรู้สึกผิดที่ไม่กล้าเคาะประตูช่วยทั้งที่อาจป้องกันโศกนาฏกรรมได้ ตำรวจไทยร่วมกับตำรวจอินโดนีเซียและอาเซียนออกหมายจับสากลประสานอินเตอร์โพลภาพชายหนุ่มถูกเผยแพร่ทั่วสนามบินและท่าเรือข่าวรายงานว่า เขาอาจซ่อนตัวในมาเลเซียหรือฟิลิปปินส์การล่าตัวกลายเป็นข่าวระดับภูมิภาค ในกรุงเทพโรงแรมที่เกิดเหตุปิดห้องหนึ่งสองศูนย์เก้าชั่วคราวมีการทำพิธีสงฆ์ เพื่อปลดปล่อยดวงวิญญาณตามความเชื่อท้องถิ่น แขกบางคนยกเลิกห้องพักเพราะกลัวแต่บางคนกลับมาขอพักเพราะอยากเห็นสถานที่ที่กลายเป็นข่าวดัง ชาวบ้านย่านนั้นพูดถึงเรื่องนี้ทุกวันบางคนสอนลูกว่าอย่าไว้ใจคนแปลกหน้าบางคนเตือนว่าความรักไม่ควรถูกบังคับด้วยเกียรติหรือศาสนา ในอินโดนีเซียเพื่อนเจ้าสาวรวมตัวกันทำพิธีละหมาดอุทิศให้เธอพวกเขาบอกว่าเธอเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดยิ้มเก่งใฝ่ฝันอยากมีครอบครัวอบอุ่นแต่กลับถูกพรากไปเพราะความรุนแรง สื่อมวลชนใช้คำว่าคืนแต่งงานที่กลายเป็นคืนแห่งความตายบทความยาว ในหนังสือพิมพ์ไทยเชื่อมโยงกรณีนี้กับความรุนแรงในครอบครัวที่มักถูกปกปิดบางครั้งสังคมไทยและประเทศเพื่อนบ้านเลือกที่จะเงียบเพื่อรักษาหน้าแต่ความเงียบก็ฆ่าได้ เจ้าหน้าที่โรงแรมบางคนยังมีฝันร้ายพวกเขาเห็นภาพหญิงสาวนอนนิ่งทุกคืนเสียงเคาะประตูที่ไม่ได้รับคำตอบยังตามหลอกหลอนพวกเขาสารภาพว่าชีวิตไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เมื่อเวลาผ่านไปหนึ่งเดือนตำรวจไทยยังคงตามหาเจ้าบ่าวหนีคดีแต่ไม่มีการยืนยันว่า เขาถูกจับได้ข่าวเริ่มเงียบลงแต่ครอบครัวยืด ยังไม่อาจลืมทุกคืนแม่ยังอธิษฐานถามว่าทำไมพระเจ้าจึงให้ลูกสาวต้องเจอชะตากรรมนี้ เรื่องนี้กลายเป็นบทเรียนสะเตือนใจมันบังคับให้ผู้คนหันมาถามตัวเองว่า เราจะปกป้องคนที่รักจากความรุนแรงได้อย่างไร เราจะยอมเงียบเพื่อรักษาหน้าครอบครัวหรือจะยืนหยัดเพื่อความปลอดภัยและชีวิตของลูกหลาน และท้ายที่สุดคำถามที่ยังแขวนอยู่ในอากาศคือหากความรักถูกบังคับด้วยศักดิ์ศรีและศาสนามันยังเป็นความรักจริงหรือไม่